พูดถึงเรื่องของการดูแลแล้วครับ สุขภาพหัวใจก็เป็นเรื่องสำคัญ 3 ข่าวแรกของเรานี้โอ้โหมีแต่เรื่องแบบต้องเสริมกำลังใจพี่
ก็ขอโทษก่อนเลยขอโทษนะคะที่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวการเลิกรากันค่ะ
ขออภัยครับผม แต่ต้องอัปเดตจริง ๆ
ใช่
เรื่องแรกนะครับเป็นที่พูดถึงกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะกรณีของพี่เจกับพี่ปิ่นเนี่ยแหละครับ ก็แน่นอนครองรักกันมา 10 ปีเนาะมีน้องๆที่แบบเป็นความภูมิใจของทั้งสองท่านเกิดขึ้นมานะฮะแต่ล่าสุดเนี่ยเราไปเจอเจ้าตัวมา คือก่อนหน้านี้ยังไม่มีฝ่ายไหนออกมาพูดเลย ว่ายืนยันจบความสัมพันธ์อะไรยังไง เราไปตามอาการเราไปดูเรื่องชื่อไปดูเรื่องอะไรต่างๆนานาแต่ล่าสุดเราไปเจอพี่ปิ่นพี่
บอกเลยจากใจว่าในที่สุดก็ต้องเปิดปากด้วยตัวเองหลายคนถามหลายคนพูดถึงและหลายคนอยากเจอเพราะเรื่องราวการโพสต์ต่างๆนานาเนี่ยมันยังไม่ชี้ชัดมันยังไม่ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องราวว่าเลิกลากันจริงหรือเปล่าเอาละค่ะฟังจากปากพี่ปิ่นเก็จมณีดีกว่าว่าสถานะตอนนี้กับพี่เจเจตรินอะไรยังไงเชิญค่ะ
ถามครับ
เอาจริงๆปิ่นไม่อยากพูดนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นเรื่อง sensitive แคร์ความรู้สึกลูกทั้ง3คนมากๆค่ะก็ตอนนี้แข็งแรงดีแล้วก็มีความสุขได้ทำอะไรหลายอย่างที่ไม่เคยได้ทำปิ่นไม่เคยทราบเลยว่าจะมีคนรักปิ่นและให้กำลังใจปิ่นได้มากขนาดนี้คือแบบฝากขอบคุณทุกคนตรงนี้เลยค่ะปิ่นว่าตอนนี้ปิ่นแล้วก็ลูกมีความสุขมาก แล้วก็ในส่วนของเจเขาก็มีความสุขเพราะฉะนั้นเรา เป็นเพื่อนกัน เป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีที่ช่วยกันเลี้ยงลูกค่ะก็น่าจะเป็นเรื่องธรรมดาเวลาเครียดก็อาจจะ นอนไม่พอหรือว่าทานไม่ลงมันก็มีบ้างแต่ว่าตอนนี้ปิ่นกำลังบิ้วให้กลับมาแล้วคืออันนั้นน่าจะตีความกันไปเองแต่จริงๆปิ่นแค่ ก็ไปดูแลเจ้าสมุทรไปถ่ายรูปวันเรียนจบของเขาแค่นั้นเอง
เป็นครอบครัวที่เป็นพ่อแม่ที่ดีให้ลูกทั้ง3คนของเจ้าทั้งหลายนะคะเจ้าขุนเจ้าสมุทรเจ้านายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมค่ะบางทีบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของครอบครัวเขาพอใจในสถานะที่เป็นอยู่เขาเคลียร์ทุกอย่างได้ลงตัวเรามอบความสุขต่อกันครอบครัวพี่ว่าโอเคแล้วนะ
ครับ เจ้าสมุทร ครับ จริงๆ happy ที่สุด
แฮปปี้ที่สุดแล้วค่ะ
นะครับยังไงส่งกำลังใจให้เช่นกันนะครับ
ครับ